สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปเก็บมะระกันนะคะว่าจะมีเยอะแค่ไหน หลายวันไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอาล่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนชุดนิดนึง เอาละค่ะ พร้อมแล้ว ไปกันเลย ค่ะ และอันนี้ก็คือกอมะระนะคะ ที่เซลมีนะ ก็จะมาเก็บกอนี้แหละ เท่าที่ดูก็มีหลายลูกเลยนะ ที่รอให้เก็บ นี่ แล้วก็มีลูกนั้นอีก อู้ วันเดียวก็ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ มะระเนี่ย ก็อันนี้ โอ้ ข้างในอีกเยอะแยะเลย คือว่ามะระที่เซลมีเนี่ย ตอนนี้มีต้นเดียวนะ ต้นนี้แหละ แล้วก็ออกลูกให้เยอะนะคะ ปีนี้ต้นเนี้ย ก่อนนี้ก็เก็บไปเยอะแล้วนะ เก็บเป็นหลายครั้งอยู่ โอ้โห ในนี้มีกี่ลูกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ลูกใหญ่เลย ดูสิ ลูกใหญ่มาก อึ๊บ ว้าว นี่ <laughs> ใหญ่โต เอ้ย โอ้ ลูกใหญ่มาก ได้แล้ว กินยังไงหมดเนี่ย <laughs> นี่ เดี๋ยวไว้ก่อน โอเคค่ะ นี่ก็คือมะระนะคะ วันนี้เก็บได้สี่ลูกเลยนะ เยอะอยู่นะคะ นะคะ ตัด นี่ อุ๊ยหล่น อุ๊ย แล้วมะเขือ ตรงนี้ก็มีอีก 3-4 ลูกให้เก็บนะคะ ลูกที่ปรินะคะ ก็จะเก็บเลยนะคะ นี่ ปริกัน มะเขือเทศนะคะ เวลาที่เขาสุกมากๆนะ ถ้าโดนฝนเนี่ย เขาจะปริแตกเลยนะคะ ที่ปลูกไว้ข้างในโดมพลาสติกเนี่ย นอกจากจะอากาศร้อนแล้วก็คือ ป้องกัน ฝนให้มะเขือเทศด้วยนะคะ กิ่งก็อาจจะ เป็นเชื้อราง่ายนะมะเขือเทศ ถ้าฝนตกติดกันหลายวันนะคะ โอเคทีนี้ก็เก็บ แตงกวา มาแล้ว วางไว้ข้างๆก่อนแล้วกันนะคะ หลังได้ฝนนะคะ คือ ในนี้ไม่โดนฝนนะแต่ว่าความชื้นเนาะ พืชก็ สัมผัสได้เลยเนาะอากาศชื้นของฝน งามให้นะคะ งามเลยค่ะ นี่คือมาเก็บต่อตอนเย็นนะคะ เมื่อเช้า ตอนเช้าเก็บมะระไปนะ ตอนนี้ได้แตงกวา โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนะคะ โอ้ยกลิ้งกลิ้ง ลาไปแล้วนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ